เจ้าหน้าที่หมวดปฏิบัติการเครื่องจักรกลสูบน้ำเพชรบุรีเข้าพื้นที่ เพื่อติดตั้งการลักน้ำจำนวน แปด ตัวที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นหลังปริมาณน้ำในอ่างเพิ่มสูงขึ้น โดยจะมีการพร่องน้ำในอ่างให้เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรองรับน้ำรอบใหม่ค่ะหนองคายปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มระดับสูงขึ้นนะคะล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดเมตรแปดสิบสองเซนติเมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แต่ยังต่ำกว่าระดับตลิ่ง ห้าเมตรห้าสิบสองเซนติเมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงมีประกาศเตือนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตกว่าในระยะนี้ในพื้นที่จะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่พร้อมแจ้งเตือนชาวเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ยังมีประเด็นข่าวอื่นให้ได้ติดตามกันในรอบวันทันข่าวนะครับ จากนั้นผมเชิงชายคุณนวนันท์พร้อมทีมงานทุกคนขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่วันวันเสาร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ตำรวจสุพรรณบุรีจับเยาวชนย่องลักไข่เค็มขายซื้อยาบ้ารับทำมาหลายครั้งด้านเจ้าของบ้านระบุถูกขโมยไข่มากว่าสิบครั้งครั้งละหลายสิบแผง คนงานทยอยขนย้ายอุปกรณ์สำนักงานออกจากทำเนียบรัฐบาลเตรียมให้ช่างเข้ามาปรับปรุงสถานที่คาดแล้วเสร็จภายในสองเดือนกรมการขนส่งทางบกเปิดประมูลทะเบียนรถจังหวัดชัยนาทครั้งที่สองโดยนำเลขทะเบียนรถหมวดกไก่งองูที่มีความหมายการงานก้าวหน้าการเงินมั่งมีส่วนขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรีจัดให้ความรู้กับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะตามนโยบายคสช.งานมหกรรมคืนความสุข Thailand Happiness Street Festival เริ่มแล้วที่แยกราชประสงค์โดยททท.หวังสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งวิทยุครอบครัวข่าวจัดกิจกรรมสกูลทัวร์สร้างความตื่นตัวเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาหลังพบผู้ติดเชื้อไวรัสเดงกีกว่า หกพัน คนกระทรวงพาณิชย์จับมือ แปด หน่วยงานจัดงาน Organic and Natural Expo สองพันสิบสี่ แสดงสินค้าอินทรีย์และธรรมชาติเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าเตรียมขยายตลาดสู่ต่างประเทศกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดมหกรรมร้อยใจร้อยมาลัยร้อยล้านดวงใจเทิดไท้ราชินีภายในงานจะมีการคัดเลือกคู่แม่ลูกผูกพัน แปดสิบสาม คู่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมประชุมปฏิรูปการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมเดินหน้าจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบธนาคารออมสินจัดประกวดออมสินจากร้อยสู่เงินล้านเพื่อร่วมสร้างไอเดียธุรกิจที่สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ได้จริงศาลรัฐธรรมนูญอินโดนีเซียเตรียมไต่สวนคำร้องของอดีตนายพลพราโบโวสุเวนโตและหัตตาราชสาที่ยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีโกงเลือกตั้งและนับคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซียในวันที่ หก สิงหาคมนี้พายุฝุ่นเคลื่อนตัวพัดถล่มหลายพื้นที่ในรัฐอาริโซนาของสหรัฐเย็นวานนี้ส่งผลต่อการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนเนื่องจากทัศนวิสัยเลวร้ายขณะที่ทางการแนะประชาชนจอดรถข้างทางเพื่อความปลอดภัย